โอ้ย โอ้ยอ้าวอยากกรี๊ดกรี๊ดมา ขนลุกขนลุกจริงๆ นี่ถือเป็นการปะทะกันนะคะของไม้เวอร์ชันหนึ่งเก้าเก้าห้า
ใช่ครับ
กับไม้เวอร์ชันสองพันยี่สิบ นะคะ
ใช่ครับ
พี่เต๋ากับน้องโอมนั่นเอง
ครับ
ครับ
โอ้โห ถามโอมก่อนเกรงไหมเกรงไหมประกบพี่เต๋าอะ
โอ้ตอนแรกนี่คือเกรงครับเกรงแต่ว่าพอเราเจอกันวันแรกคือโอ้โหพ่อผม
เนาะ ค่ะ
nice มาก
นี่
แบบว่า แบบว่าโอ้โห คือเหมือนเรา
ครับ
เรานึกว่าเออน้องเขาแบบเคารพเป็นพี่ในวงการ
ไม่เขาก็เคารพฮะ
พอเหตุผลนี้มัน
แต่เหตุผลมากคือ
อ่าอ่า
พี่พ่อผมพี่พ่อผม
โอ้พี่
ผมไม่รู้จะเล่นกับเขายังไงเลยฮะ
พี่วัยเดียวกับพ่อเขา
ผมก็อยากจะเป็นวัยรุ่นอย่างเขา
ค่ะอ่าฮะ
อ่ะพ่อก็พ่อครับครับ
ได้เลยนะคะอ่ะวันนี้เราจะได้มาคุยกันกับนักแสดงนำแน่นอน ซึ่งไม่ได้มีแค่สองท่านนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นในช่วงนี้เราเรียนเชิญนักแสดงนำท่านอื่นๆมาร่วมพูดคุยกับเราบนเวทีกันดีกว่านะคะ ขอเสียงต้อนรับน้อง Singto Prachaya เรืองโรจน์ ตามมาติดๆค่ะกับนางเอกของเรื่องนะคะ น้องน้ำตาลทิพย์นารีวีรวัฒโนดม โอ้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 นะคะ และแน่นอนค่ะ ในยุค หนึ่งเก้าเก้าห้า ไม่มีเขาคนนี้ไม่ได้เลยนะคะ คุณโมดปราโมทแสงสอนค่ะ และสุดท้ายเจ้าของวลีเด็ดในตำนาน เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ ขอเสียงต้อนรับคุณนุ๊กสุธิดาเกษมสันต์ณอยุธยา
เนี่ย
โอ้โห แต่ละคนนะคะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะบอกก่อนนะว่าสามคนนี้นี่คือวัยเดียวกับพี่เลยอยู่ฝั่งนี้นะคะ
ครับผม
ถูกเลยครับพี่แนน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ฮะฮะฮะผิดผิดใช่ไหมพี่ แซวเล่นแต่จะบอกว่าฝั่งโน้น คือแต่ละคนก็โอเค ยี่สิบห้า ปีแล้วก็ได้เห็นวิวัฒนาการ
ครับ
แต่มีอยู่คนหนึ่งค่ะพี่
ครับ
ทำไมเหมือนเดิมคะน้องนุกคะ นุกเหมือนเดิมมาก ยี่สิบห้า ปีผ่านไป ใครเห็นด้วยกับแนนคะ คือถ้าไว้ผมมาแล้วผมบ๊อบนี่เหมือนออกมาจากจอเมื่อกี้นี้เลยอ่ะ ไม่ทราบกินอะไรเป็นอาหารคะคงสภาพเดิมไว้ขนาดนี้ พี่เต๋าแซวหน่อยสิแซวนางเอกพี่หน่อย
คือผมเป็นพ่อแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะครับ
แต่น่ารักจริงๆ น่ารักมาก วันนี้เราขอทำความรู้จักกับบทบาทนะคะ ที่แต่ละคนได้รับแล้วก็ซีรีส์ในปีนี้มันแตกต่างจากหนังในวันนั้นยังไง เอาเริ่มจากน้องๆก่อน แต่ละคนรับบทเป็นอะไรคะ
ครับผมผม Ohm Thitiwat ครับรับบทเป็นไม้ครับ ก็ไม้ก็อย่างที่บอกนะครับก็จะเป็นแบบโอ้นักเรียนนะเหมือนแบบ
อ่า
นักศึกษานักศึกษาแบบราชมงคลที่อิเล็กที่แบบเรามีปัญหามีแบบโอ้ปัญหาครอบครัวปัญหาน้องปัญหากับคนรักอะไรเงี้ยเราที่แบบเราต้องเสียสละให้กับน้อง
ค่ะ อื
ซึ่งโหผมว่า
ม
background ตัวละครค่อนข้างหนาแล้ว
ค่ะ
ถามว่าซีรีส์กับภาพยนตร์ต่างกันยังไง คือด้วยความที่ภาพยนตร์เนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่า
ค่ะ
แต่ซีรีส์เราต้องทำมาทั้งหมด สิบสอง ตอน เราก็จะขยายความของ
ที่มาที่ไป
ของใช่ครับผมว่าว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผม
อืมว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมีปมมายังไงทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ครับ
ยากไหมเรื่องนี้เล่นยากไหมคะ
โอ้ก็ยากพอสมควรครับ เพราะว่าตำนานเขาทำไว้ดี
ค่ะ
มากๆเลยพวกเราก็เรียกได้ว่าคุยกันแบบว่า
no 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 no
เราต้องสู้ๆครับสู้ๆ
เออ นี่เราเราคุยสลับยุคพศดีไหม อันนี้ไม้ สองพันยี่สิบไปถึงไม้
ครับ
หนึ่งเก้าเก้าห้า
ครับ
<laughs>
พี่เต๋ารับบทเป็นอะไรยังคงเป็นไม้เหมือนเดิมไหมหรืออย่างไรคะพี่เต๋า
ในเรื่อง โลกทั้งใบให้นายคนเดียวเดอะซีรีส์นะฮะ สองพันยี่สิบ
ค่ะ
ผมได้เป็นพี่โตฮะ
พี่โตตอนนั้นคือพี่เอ็มสุรศักดิ์
พี่เอ็มสุรศักดิ์ครับ
อ่า
ตามวัยฮะ
<laughs> แต่ character ได้นะพี่
ครับนี่ต้องคนนี้นะฮะเล่นเป็นเพื่อนป้อน
ค่ะ <laughs> และ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้นุ๊กพูดเองเล่นเป็นพี่โต
ใช่ครับ
ซึ่งบอกก่อนว่าพี่โตเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นหัวหน้าแก๊งอะไรไงไหมพี่
ใช่ครับจริงๆแล้วมันจะมีสองภาคภาคที่ไม้นะฮะอยู่กับครอบครัว
ค่ะ อ่า
อีกภาคหนึ่งคือเขาทำนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าจะต้องเอาเงินไปรักษาพ่อ
ค่ะ
นะครับก็เลยมาอยู่ในแก๊งผม
มาแล้วครับผม
นี่นะคะอ่ะมาถึงป้อนบ้าง น้องน้ำตาลเล่นเป็น
ค่ะน้ำตาลทิพย์นารีนะคะรับบทเป็นป้อนใน
ค่ะ
สองพันยี่สิบ ค่ะ
นี่คือ character ป้อน ป้อนต้องแบบต้องเบลเบลต้องหน้ามา ยืนติดกันนิดนึงได้ไหมคะหยิบติดนิดนึง เป็นไงคะคุณ ยี่สิบห้า ปีผ่านไป
ค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกที่หนูอ่ะเจอพี่นุกหนูค่อนข้างตกใจมากว่าแบบแล้วเราจะทำยังไงที่เขาจะต้องมาเล่นเป็นแม่
ค่ะ ใช่
อ๋อนี่นี่เล่นเป็นแม่เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหดูไม่ออกเลยอะ
พี่อย่าแกล้งนกพี่เต๋าอย่าแกล้งนกอ่ะอ่ะอ่ะต่อลูกแล้วไงต่อ
ทีนี้คือแบบเอ่อในเรื่องของ acting เราต้องทำกันบ้านอยู่แล้ว แล้วในเรื่องของ
ค่ะ
character แล้วก็ลุคที่พี่นุกยังดูเด็กแบบนี้พวกเราจะทำยังไงกันล่ะคะทีนี้
เนอะ จริง <laughs> พี่นุกเด็กมากอ่ะจนเด็กจริงๆเกรงใจอ่ะ
จริง ใช่แล้ว
เนอะหนูได้ดูตอนที่พี่เขาแสดงในหนังไหมคะ
คือเอ่อต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นนะคะหนูยังไม่เกิดเลยค่ะ
ยังไม่ หนูยังไม่เกิดอ่ะ
พี่พี่ว่าเราเปลี่ยนคำถามอะไรไปเลยไหม
เรื่องนี้เราไม่ควรถามนะพี่เนอะ
คือ คือ พี่มีแผ่นเดี๋ยวพี่ส่งแผ่นให้ดู
พี่
ถ้าน้องอยากดูลึกกว่านั้นพี่มีวิดีโอ
น้องไม่รู้จักวิดีโอพี่
พี่มีแผ่นแต่เครื่องเขาไม่มีแล้วตอนนี้
เออ ไม่มี พี่ดูในไอชีอีได้ เดี๋ยวเอามาฉายแล้วทำคุณภาพให้มันคมชัดกว่าเดิมด้วย
ใช่ เออ
ครับ
ก็คือหนูก็ต้องทำการบ้านศึกษามาก่อน
ใช่ค่ะแต่ว่าเออจริงๆแล้วหนูอ่ะไม่ไม่อยากไปดูก่อนค่ะ เพราะว่าจะทำให้หนูอาจจะติดภาพของพี่นุ๊กหนูอยากให้เวอร์ชันยี่สิบเนี่ยค่ะเป็นเป็นเวอร์ชันที่ที่สดใหม่
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เป็นในรูปแบบที่ดีที่สุดของเรา
ว้าว ว้าว เข้าใจได้เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนอะเออก็จะให้มาถ่ายทอด
ค่ะ
character ของป้อนในปี สองพันยี่สิบ มารอดูว่าน้ำตาลจะทำเป็นเยี่ยงไร
ค่ะ
ไปดูป้อน หนึ่งเก้าเก้าห้า กันบ้างนะคะ แต่ว่ามาในพศนี้นุกเปลี่ยนไปแล้ว รับบทเป็น
เป็นแม่ของไม้
อ่
ครับผม
แล้วก็เม่นค่ะ
า เป็นแม่ของไม้กับเม่น ซึ่ง โอ้โหนี่คืออะไรโอ้โหนี่คือ
ก็ยังไงไอซีอีฝากไว้นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเวอร์ชันหน้าฝากปิโป้กับป่าแปงไว้ด้วยนะคะ
เอออันนี้ชอบอันนี้ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้เออ
เดี๋ยวนะคือฝากลูก
ฝากลูกเลย
สมสมใจกับสุขใจก็มีนะฮะ
เออชอบตรงนี้คุณแม่เนี่ยจำได้ว่าในหนังไม่มีนะใช่ไหมคะแต่ว่าพอในซีรีส์เรามีตัวละครนี้เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ อันนี้แถมขึ้นมาเป็นรับเชิญเล็กๆน้อยๆค่ะ
อ๋อ ค่ะและได้เริ่มเข้าฉากกับลูกชายในเรื่องหรือยังคะตอนนี้
ยังครับยัง
ยังเลยนะ
ยังยังไม่ได้เจอกัน
ก็มาเจอกันวันแรก
อ่า เป็นยังไงคะคุณแม่หน้าเด็กขนาดนี้เกรงไหมลูก
โอ้โหเป็นไงครับพี่สิงห์บอกเข้าไปสิครับ บอกพี่แนนหน่อยฮะ
ตอนแรกก็ ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่า <laughs> ว่าว่าพี่นุกเล่นเป็นแม่จริง ๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆครับเพราะว่าก็ก็เดินเข้ามาแล้วก็คุยกับน้ำตาลอยู่ว่า
ค่ะ
ฮะ พี่พี่พี่นุกหน้าหน้าเด็กมาก
ถึงถึงเราก็กระซิบกันว่าแล้วเราจะทำยังไงกันดีพี่แบบคือหนูถามพี่สิงห์ว่านี่คือพี่หนุกใช่ไหม
อ่ะ อ่า
ที่จะมาเล่นเป็นแม่พี่ใช่ไหม
<laughs> ได้อยู่เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ปรับ
recheck
character ได้อยู่นะคะเดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไงนะคะอ่ะใครยังไม่ได้คุยนะ เหลือใครยังไม่ได้คุยนะ สิงโตแน่นอนต้องรับบทเป็น
ครับผม Singto Prachaya รับบทเป็นเม่นครับผม
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่ได้คุยเลยว่าเม่นเป็นใครเดี๋ยวค่อยกรี๊ดเม่นก็คือน้องชาย
เป็นน้องชายของพี่ไม้ครับ
ใช่อย่างไม้เนี่ย character ก็จะขรึมๆนิ่งๆพูดน้อยต่อยหนัก
ครับ
ดูแลน้องแล้วเม่นเป็นน้องชายแบบไหนฮะ
ครับผม
เป็น เหมือนน้องคนสุดท้อง ทั่วๆไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็ค่อนข้างมีความเอาแต่ใจ
อ่า
มีความแบบ
ค่ะ
มีความสดใสอยู่ด้วยนะครับผมในเวอร์ชันของซีรีส์ซึ่งผม
อ่า ค่ะ
เคยถามพี่โด่งว่าพี่โด่งร่วมกับนะครับผมใช่ถามว่าพี่โด่งอยากให้สิงห์ไปทำการบ้านโดยการดูเวอร์ชันหนึ่งเก้าเก้าห้ามาก่อนหรือเปล่า
พี่โดมพุ่มกับค่ะ อ่า ค่ะ
พี่โด่งก็บอกว่าพี่โด่งไม่อยากให้ดูใช่ทั้งทั้งผมแล้วก็น้ำตาลถามเหมือนกันครับ
อ่า ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญว่า
ผมไปดูมาก่อนแล้ว
ดูมาก่อนแล้ว
พอดี
ดูดูก่อนถาม
คุณพ่อคุณแม่ให้ดูครับพ่อแม่ชอบ
<laughs> เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่รุ่นเดียวกับพี่เต๋า
ครับผม
<laughs> แอบแซว
เราเปลี่ยนเรื่องไหมฮะ
ครับพ่อโอเคครับผม
วนมาอีกแล้ว
อ่าอ่าอ่าพอสิงโตไม่ดูแล้วสิงโตตีความเม่นในแบบยุคนี้ว่าต้องเป็นยังไงคะ
ก็ น่าจะลงลึกเรื่องแบบปมต่างๆที่ที่ที่ในภาพยนตร์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กล่าวถึงค่อนข้างเยอะพอสมควรครับผม แต่ว่าก็ไม่อยากจะ spoil มากเพราะว่ามันมี
อ่า
detail หลาย ๆ อย่างที่ อ่าคุณอาจจะ หลงรักทั้งไม้ทั้งเม่นแล้วก็ป้อนในในปี
เอ้ย
สองพันยี่สิบได้
ไอ้ยะชอบตรงหูตาแพรวๆตรงคำว่าพูดว่าหลงรักเนี่ยแหละ โทษนะคะพี่พูดได้เลยว่ายังไม่ได้ดูก็รักไปแล้ว รักมากด้วยใช่ไหมวันนี้แฟนๆเยอะมากนะคะไปดูพี่เม่นในปีนั้นดีกว่านั่นคือพี่โมดปราโมทแสงสอนของเรานั่นเอง
สวัสดีปีใหม่ครับ
พี่โมดนี่ เข่งขรึมมากเข่งขรึมมาก ไหนเปรียบเทียบความสดใสของวัยนั้นกับวัยนี้สิคะคุณอ่า
คือถ้าผม
กล้องจับได้จับจับได้จับค่ะ
ถ้าผมมีปัญหาเรื่องการแสดงอะไรปุ๊บผมก็จะหันไปหาพี่โมดก่อนเลย
ค่ะ ให้พี่โมดช่วย
คือสิงโตเป็นเม่นที่
ใช่
แข็งและใหญ่มากครับ
ฮะ เดี๋ยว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  พี่โมดคะอะไรคะพี่ขยายความก่อน
อ่ะ หมายถึงว่าแข็งแรงแล้วก็กล้ามใหญ่มากครับเพราะว่าได้เข้าฉากกันสองสามฉากแล้วแข็งครับ
อ๋อ ค่ะ อ่า ซึ่งได้เห็นฝีมือการแสดงของน้องที่แข็งแรงและกล้ามใหญ่มาแล้วใช่ไหมคะมันต่างจากเม่นเราในปีนั้นยังไงบ้างไหมคะ
ได้สัมผัสมาครับได้สัมผัสมาครับ ก็ ก็เป็นเวอร์ชั่นนี้ครับแต่แต่ว่ายังมีความคล้ายกันอยู่ในเรื่องของความเอาแต่ใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นลูกคนสุดท้องลูกคนที่โดนตามใจอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ อ่า พอ spoil พี่ spoil ค่ะ
ซึ่ง ใช่ใช่ ซึ่งสิงโตก็ก็แข็งและแรงจริงครับ
อันนี้อันนี้
อ๋อ
ร่างกายใช่ไหมครับ
อ๋อครับ ก็แสดงดีครับที่เข้าฉากกันที่โรงพยาบาลครับ
ค่ะ อ่า แล้วอย่างพี่โมดเองในซีรีส์นี้เรารับบทเป็นอะไรคะ
เอ่อ ชื่อโบครับพี่โบ
มึงชื่อโบ มึงเล่นเป็นพี่ตุ๋ย
กำลังกำลัง
เล่นเป็นพี่ตุ๋ย
เออมึงถามกู
กำลัง
พี่
มึงมึงเล่นเป็นพี่ตุ๋ยนะ
กำลังนึกหน้าตัวเองตอนเป็นเม่นอยู่
เออ
พี่เข้าฉากแล้วด้วยนะ
ชื่อชื่อโบครับชื่อโบ
พี่โบตอนนั้นคือพี่ตุ๋ยอรุณภาวิไล
ครับพี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ย
พี่ตุ๋ยนี่เรียกว่าเหมือนเป็นพ่อคนที่สองของไม้ในยุคนั้นได้เลยเนาะเนาะ
ครับ
ครับใช่เป็นอาอะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับ
ใช่ไหมเออเป็นอา ค่ะแล้วได้ได้ลองเล่นไปแล้วด้วยใช่ไหมคะเข้าฉากไปแล้วเรียบร้อยนี่ขนาดเข้าฉากไปแล้วนะคะ
ครับ ใช่ใช่ครับเข้าครับ
แล้วแล้วเนี่ยพี่พี่โมดมีติดภาพไหมตอนนั้นเราเป็นเม่นเนี่ยแต่ตอนนี้เรามาเป็นโบ้ไงหรือว่าลืมไปเลยลืมหนึ่งเก้าเก้าห้าไปเลย
หมายถึงว่าตัวพี่ตุ๋ยฮะหรือว่า
พี่พี่อะตัวพี่ พี่เต๋าช่วยด้วย
ไม่ผมผม
แป๊บนึง
พี่เต๋าช่วยด้วย
ตอนนี้คุยถึงมึงแล้วพี่ตุ๋ยไม่เกี่ยวละ
เออเป็นพี่โมดแล้วเออ
ผมผมยังติดภาพพี่ตุ๋ยอยู่บ้างนะครับหมายถึงว่า
ติดภาพพี่ตุ๋ยอยู่บ้าง
นี่กลับไปเรื่องเดิมยังครับยังตอนที่ผมดูอะไรเงี้ยยังเพราะว่าพี่ตุ๋ยเขาเล่นไว้ได้ดีมากอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็พยายามลืมภาพนั้นไปแล้วก็พยายามจะเป็น
อ่า ค่ะ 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 โบในแบบของโม โอเคจะจะตอบแบบนี้ใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากฮะ
โอเค อ่ะนั่นคือ character ต่างๆที่เราจะได้รับกันนะคะได้ชมกันแน่นอนนะคะซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนก็จะมีความพิเศษแล้วก็ตีความ
เหนื่อย
character ของตัวเองที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็แสดงออกมาให้พวกเราได้ชมกันนะคะอย่างพี่ๆทั้งสามคนเรียกว่าส่งต่อความเป็น คะพี่นุ๊กก่อนก็ได้ค่ะ ฝากส่งต่อให้น้องอ่า
พี่นุกก่อนเลยเหรอคะ ก็จริงๆแล้วหลังจากที่ดู teaser ไปแล้วเนี่ยทุกคนก็มีเสน่ห์ในแบบของตัวเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้ละกันค่ะโดยเฉพาะป้อนนะคะก็ถือว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นสีสันของความ
ค่ะ
dark ในเรื่องเลยสีสันเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เรียกว่าเป็นความสดใสหนึ่งเดียวในซีรีส์นี้ใช่ไหมคะอยากได้ยินเวอร์ชั่นแบบเขาเรียก dialogue ในตำนานอ่ะได้ไหมอ่ะ อยากได้ยินทั้งสองคนเลยได้ไหมอ่ะเนาะพี่ป้อนหนึ่งเก้าเก้าห้าพูดก่อนได้ไหมคะแล้วส่งต่อให้ป้อนสองพันยี่สิบ
เวลาอายุเยอะแล้วเสียงมันจะลงต่ำลงเรื่อยๆนะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวขอปรับเสียงก่อนนะคะ
อ้าวมีปรับเสียงด้วยเออ
คือต้องบอกก่อนว่าหนูยังไม่ได้ถ่ายซีนนี้ค่ะ
ยังไม่ได้ถ่ายซีนนี้
หนูวันนี้หนูก็มารอฟังสด
หนูรอคายตะขาบให้พี่นุ๊กคายตะขาบเลยลูก
พี่รอฟังอยู่นะ
ปาดน้ำตาด้วยเออ
คือคือพี่รอฟังอยู่
ต้องมีไม้ด้วยดิในฉากเราจำลองฉากนั้นดีไหมทุกคนที่ป้อนอ่ะเดินไปบอกไม้ว่าจะไปเหมือนจะไปเมืองนอกหรืออะไรสักอย่างแล้วไม้ก็ยังนิ่งเฉยไม่ยอมหันหน้ามาลองจำลองบรรยากาศนั้นดูค่ะ เดี๋ยวเราต้องโดนด้วยนะเดี๋ยวเราต้องโดนด้วยคู่สองด้วยนะเรา
ครับ
ผมต้องเล่นด้วย
เล่นด้วยพี่เต๋าอันนี้ไม่มีในสคริปต์นะคะในนอกบทอ่ะพี่โด่งสั่งค่ะห้าสี่สามสอง
เอามาไป
action
นี่เราจะไปเมืองนอกแล้วนะทำไมนายยังไม่รู้สึกอะไรอีกอะ นายฟังเราอยู่หรือเปล่า เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ
เฮ้ยเราชอบอ่ะเนาะแบบว่าเสียงเสืออะไรพี่นุ๊กเขาเหมือนวันนั้นเลยขอดูเวอร์ชั่นใหม่ได้ไหมจ๊ะหนู เออ โอมกับน้ำตาล ซึ่งน้องบอกว่าฉากนี้น้องยังไม่ได้ถ่ายเพราะฉะนั้นหนูตีความเป็นหนูเองได้เลยว่าหนูจะเล่นอะไรหนูอยากจะใส่ dialogue อะไรเข้าไปนะคะลองดูนะคะอ่านี่นี่นี่พี่พี่เต๋ากำกับได้ด้วยนะคะถ้าพร้อม action
นี่เราจะไปเมืองนอกแล้วนะ ทำไมนายไม่พูดอะไรบ้างเลยอ่ะ เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ
โอ้
น่ารักอ่ะ
เป็นไงเป็นไง
คมกริบครับ
รู้สึกไหม
นึกว่ามีด
พี่ยังรู้สึกเลย
น่ารักเป็นแบบยุคนี้เนาะคือวิธีการมันก็จะแตกต่างกันไปสำหรับการถ่ายทอดตัวละครนะคะซึ่งแน่นอนว่าเราจะได้ชมกันในซีรีส์นี้แบบเต็มอรรถรสแน่นอนตอนนี้หลายๆท่านก็เริ่มถ่ายกันไปแล้วเรียบร้อย
ครับ ครับ
on air เมื่อไหร่คะเนี่ย
สิบสองธันวาคมนี้ครับผม
เลขดีมากสิบสองเดือนสิบสอง
สิบสองครับผมสิบสอง
ค่ะ
สิบสองอ่า
อ่า สิบสอง สิบสองกี่โมงคะบอกได้ไหมคะ
สามทุ่มสี่สิบครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับทางช่องแปดครับผม
อ่า โอ้โหดูช่องแปดกดเลข น่ารักมากเออนะคะเอา เป็นว่าวันนี้เนี่ยเราได้ติดตาม character นะคะ แล้วก็ให้รุ่นพี่ส่งต่อคายตะขาบให้รุ่นน้องเรียบร้อย แต่เราก็ได้เห็น character ทั้ง หก คนรวมถึงนักแสดงอื่น ๆ ในเรื่องมากมาย ที่มาสร้างสีสันในซีรีส์เรื่องนี้ อยากจะให้แต่ละคนเนี่ยฝากอะไรถึงแฟน ๆ ที่รอชมกันทั้งหมด เราจะได้รับชมกันหลายช่องทางเลยใช่ไหมคะ ใครฝากก่อนดีเอ่ย
ก็ยังไงฝากซีรีส์นะครับโลกทั้งใบให้นายคนเดียว The Series นะครับผมก็อย่างที่บอกว่าเราจะ on air กันใน สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ เวลา สามทุ่มสี่สิบ นะครับผมทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ทางพวกเราเนี่ยกำลังเร่งถ่ายทำกันอย่างหนักหน่วงเลย ยังไงฝากทุกคนด้วยครับผม
อ่าน้องโอมฝากแล้ว สิงโตฝากบ้างลูก
ที่สำคัญนะครับผม รับชมพร้อมกันทั่วโลกนะครับผมได้บนแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับผมทั่วโลกพร้อมกันเลยครับผม
ค่ะ เวลาเดียวกันเลย
เวลาเดียวกันเลยครับผม
อ่า น้ำตาลค่ะ
หรือว่าจะติดตามได้ที่ช่องทาง ไอ คิว ดอท คอม เลยก็ได้ค่ะ
นี่สามช่องทางนะคะ ฝากเอาไว้ชัดๆนะคะ ช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด หรือว่าแอปพลิเคชัน iQIYI และทางเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม นะคะ สามท่านนี้ต้องฝากลึกซึ้งกว่าน้องนิดนึงนะคะ ความพิเศษของซีรีส์ในวันนี้ที่จะส่งตรงถึงแฟนๆนะคะ มีอะไรฝากได้เลยค่ะ
ก็หนูก็เชื่อว่าน้องๆเนี่ยตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากให้ทุกคนในที่นี้ติดตามนะคะสำหรับ โลกทั้งใบ The Series นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่า ระหว่างรอ สิบสอง สิบสอง ยังไม่มานะคะ ระหว่างนี้ก็เข้าไปดูได้นะคะในแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะสำหรับโลกทั้งใบเวอร์ชัน original ก่อนนะคะ
อ่าเลิศตรงนี้อ่ะไปดูกันก่อนได้นะคะ พี่พี่โมดก่อนละกันเดี๋ยวให้พี่เต๋าสรุป <laughs> เชิญฝากเลยค่ะพี่โมดค่ะ
ก็ อยากให้ได้ชมกันนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่หรือว่าเวอร์ชันนี้ แล้วก็เวอร์ชันนี้ก็จะมีมีอะไรที่ที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น character ตัวละครก็ทำให้ผู้ชมเข้าใจมากขึ้น ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ
อ่านี่อย่างเท่เลยนะคะ
ครับผม
พี่เต๋าฮะเชิญเลยฮะ
ครับก็หวังว่าทุกคนนะฮะคงจะชอบในงานของเราทั้ง original แล้วก็ปัจจุบันนะครับ ฝากผลงานนะครับ โลกทั้งใบให้นายคนเดียว The Series ไปด้วย ผมบอกอย่างหนึ่งเลยนะฮะชัดๆเลยนะครับ ไม้ สองพันยี่สิบ หล่อมากนะฮะ
งานดี งานดีทุกคนจริงๆ
น่ารักทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงท่านไหนก็ตามนะเชื่อมั่นว่าทุกคนเป็นนักแสดงคุณภาพ และจะทำให้พวกเรามีความสุขกับเรื่องราวของพวกเขาแน่นอนนะคะ แล้วก็บอกว่ายุคสมัยเปลี่ยนไป feeling หรือว่าการนำเสนอก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะ เนื้อหาเรื่องราวก็จะเหมาะกับยุคนี้มากๆ อยากให้ทุกคนดูรับรองว่าต้องสนุกแน่นอนนะคะ วันนี้ขอบคุณนักแสดงทุกท่านขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งหกท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ยังไม่ให้ไปไหนขออยู่บนเวทีกันต่อเพื่อถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันนะคะ ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญผู้บริหารทั้งสองท่านอีกสักหนึ่ง